การทดสอบความแข็งแบบไมโครวิคเกอร์ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจากการทดสอบวิคเกอร์ที่คิดค้นใน คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยบริษัทวิคเกอร์ลิมิเต็ด และถูกปรับปรุงขึ้นในช่วงกลางทศวรรษที่ ยี่สิบ เพื่อให้สามารถใช้แรงกดต่ำมากเพียง สิบถึงหนึ่งพัน กรัม ทำให้รอยกดเกิดขึ้นมีขนาดเล็กระดับไมครอนและสามารถตรวจวัดได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ คุณสมบัตินี้เปิดโอกาสให้นักวิจัยและนักวิศวกรสามารถตรวจสอบความแข็งในระดับจุลภาคได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการวัดความแข็งเฉพาะจุดของโครงสร้างโลหะเฟสต่างๆ เช่น เพอร์ไลท์ มาเซนไทต์ ซีเมนไทต์ หรือเบไนต์ ตลอดจนการวิเคราะห์ความลึกของคุณภาพของการชุบของผิวแบบคาร์บูไรซิ่งและไนไตรดิ้ง นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับวัสดุขนาดเล็กและฟิล์มบาง เปิดเครื่องทดสอบความแข็งแบบไมโครวิคเกอร์ ตั้งค่าแรงกดเป็น สามร้อย กรัมฟอร์ส และเวลาในการกดเป็น สิบสอง วิ นำชิ้นงานไปวางบนแท่นวางชิ้นงาน ปรับระดับให้ผิวชิ้นงานตั้งฉากกับหัวกด ตำแหน่งที่ต้องการทดสอบไม่ควรใกล้ขอบชิ้นงานมากเกินไป กดปุ่มสตาร์ทและรอเวลาเครื่องกดหัวเพชรลงบนชิ้นงาน สิบสอง วินาที ครบ สิบสอง วินาที เครื่องจะเปลี่ยนหัวกดเป็นกล้องจุลทรรศน์และจะได้รอยกดจุดที่หนึ่ง ทำการย้ายเส้นระดับทั้งสองเส้นมาวางขอบซ้ายและขอบขวารอยกด โดยทำการหมุนระดับทั้งสองด้วยที่หมุนระดับทั้งสองด้าน เลื่อนเส้นระดับทั้งสองเส้นมาวางขอบซ้ายและขอบขวาของรอยกด หลังจากเส้นระดับทั้งสองเส้นมาวางขอบซ้ายและขอบขวาแล้ว ให้ทำการขยับเส้นระดับทั้งสองเส้นมาอยู่ที่กึ่งกลางของรอยกด หลังจากเส้นระดับทั้งสองเส้นมาอยู่ที่กึ่งกลางแล้ว ให้ทำการกดปุ่ม Zero ทำการย้ายเส้นระดับทั้งสองเส้นมาวางขอบซ้ายและขอบขวาของรอยกด หลังจากเส้นระดับทั้งสองเส้นมาวางขอบซ้ายและขอบขวาของรอยกดให้ทำการกดปุ่ม Enter แล้วจะได้ค่า ดี หนึ่ง ของจุดที่หนึ่ง ทำการหมุนกล้องจุลทรรศน์ให้เป็นแนวตั้ง หลังจากหมุนกล้องจุลทรรศน์ให้เป็นแนวตั้งจะได้เส้นระดับเป็นแนวนอน ให้ทำการหมุนเส้นระดับทั้งสองเส้นมาอยู่ใต้เส้นรอยกด ทำการหมุนเส้นระดับทั้งสองเส้นมาวางขอบบนและขอบล่างของรอยกด หลังจากทำการหมุนเส้นระดับทั้งสองเส้นมาวางขอบบนและขอบล่างของรอยกด แล้วให้กดปุ่ม Enter รอ สิบสอง วินาที จะได้ค่าความแข็ง สองร้อยสิบแปด เอช วี และได้ค่า ดี สอง ของจุดที่หนึ่ง หลังจากนั้นทำการทดสอบซ้ำอีกสองจุด จุดที่สองได้ค่าความแข็ง สองร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์ เอช วี ค่า ดี หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไมโครเมตร ดี สอง เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไมโครเมตร จุดที่ สาม ได้ค่าความแข็ง สองร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด เอช วี ค่า ดี หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบหกจุดแปดสอง ไมโครเมตร ดี สอง เท่ากับ สี่สิบหกจุดแปดสอง ไมโครเมตร กดปุ่มปริ้นเพื่อดูใบสรุปค่าความแข็ง สรุปผลการทดสอบความแข็งทั้ง สาม จุดได้ว่า ค่าเฉลี่ย สองร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอช วี ค่าสูงสุด สองร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดสี่ เอช วี ค่าต่ำสุด สองร้อยสิบแปดจุดห้าสอง เอช วี ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สิบแปดจุดหกเก้า ช่วงการกระจายค่า สามสิบห้าจุดยี่สอง ค่าที่วัดได้ที่ละร้อย จุดที่ หนึ่ง สองร้อยสิบแปดจุดห้าสอง เอช วี จุดที่ สอง สองร้อยสี่สิบสามจุดเก้าเก้า เอช วี จุดที่ สาม สองร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดสี่ เอช วี สรุปชิ้นงานนี้มีค่าความแข็งเฉลี่ยประมาณ สองร้อยสามสิบแปด เอช วี ค่าที่ได้ถือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอ เพราะค่าความแตกต่างสูงสุดต่ำเพียง สามสิบห้า เอช วี หลังจากทำการทดสอบเสร็จให้ทำการลบค่าความแข็งเพื่อประหยัดพื้นที่การเก็บข้อมูลโดยกดปุ่ม ซี แอล อาร์ เลือก All Reading เพื่อลบทั้งหมดและกดปุ่ม Enter ระบบก็จะลบค่าความแข็งทั้งหมด หากทำการทดสอบเสร็จแล้วให้ทำการปิดกดสวิตช์ที่ด้านหลังของเครื่อง